สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นคลิปของชาวธาตุน้ำนะคะ เราจะมาดูอัปเดตสถานการณ์ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันนะคะ ว่าเอ๊ช่วงปักแรกมิถุนายนเนี่ยมันจะดีขึ้นไหมจะชัดเจนมากขึ้นไหมนะจะรู้ไหมว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำราศีกรกฎราศีพิจิกแล้วก็ราศีมีนนะคะดูไว้เป็นแนวทางนะคะหรือจะนำบางสิ่งบางอย่างไปประกอบการตัดสินใจนะในสถานการณ์ความสัมพันธ์จริงๆของตัวเราก็ได้นะคะ มาดูกันค่ะว่าณตอนนี้นะคะที่บอกว่าไม่ชัดเจนมันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีเด็กถือเหรียญนะคะไพ่ที่ได้เด็กถือเหรียญเก้าถ้วยนะคะราชินีถ้วยสิบไม้แล้วก็เก้าเหรียญนะคะคือจริงๆพอพอมีเก้าถ้วยมาปุ๊บเนี่ยรู้สึกแวบๆขึ้นมาเลยว่าเอ ใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์น่าจะยังไม่พร้อมสำหรับการไปต่อนะไม่พร้อมสำหรับการผูกมัดไม่พร้อมสำหรับการที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันแน่นแฟ้นมากขึ้นหรือจริงจริงจังมากขึ้นประมาณนั้น ถามว่ารักกันหรือเปล่านะในความสัมพันธ์นะหน้าไพ่มันมีทั้งราชินีถ้วยหรือแม้กระทั่ง เก้าถ้วยเนี่ยมันก็บ่งบอกถึงความรู้สึกดีๆของคนสองคนที่มีให้กันนะนะคะเป็นไพ่ถ้วยบ่งบอกถึงความรู้สึกดีๆอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้คุณสองคนไม่ไปไหนมาไหนเลยนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณพยายามที่จะผลักดันความสัมพันธ์ต่อไปข้างหน้าแต่ว่าต้องบอกว่าทั้งสองฝ่ายน่าจะได้คุยกันในระดับหนึ่งแล้วคิดว่าเออน่าจะเป็นช่วงหยุดนิ่งๆนะคะเออมันมีเก้าเหรียญนะเด็กถือเหรียญนะอย่างเก้าเหรียญเนี่ยขึ้นมาในส่วนของคุณด้วยนะคะชาวธาตุน้ำนะของคุณนะมีเก้าเหรียญมีอัศวินถ้วยเก้าดาบพวกเนี้ยมันบ่งบอกถึงสภาวะที่มันเหมือนว่าค่อนข้างที่จะอยู่กับตัวเองมากที่จะอยู่กับแฟนนะไม่ได้ผูกมัดกันมากเท่าไหร่แล้วนะคะคุณอาจจะอยากพัฒนาต่อแต่ว่าแฟนอาจจะยังไม่ต้องการแบบนั้นก็เลยเหมือนกับว่าเอออาจจะห่างกันไปคนละเก้าสองเก้านะแล้วแต่แต่ละท่านนะคะตอนนี้อยู่ในช่วงที่กำลังดูอยู่นะกำลังพิจารณาว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีจะไปต่อดีไหมนะคะจะเลือกเส้นทางไหนที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะคะมันอยู่ในช่วงที่กำลังดูดูนะคะดูดูโดยที่ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวแน่นอนนะคะมีสีดาบเสริมขึ้นมานะนั่นหมายความว่านิ่งจริงๆนะคะตอนนี้ชาวธาตุน้ำเองคุณก็อยู่กับตัวเองมากเป็นพิเศษถามว่าอย่างด้วยหน้าไพ่เนี่ยเอ่อเครียดบ้างไหมนะคิดว่าคุณดีขึ้นเยอะแล้วคุณเครียดที่ผ่านมาคุณเครียดมากกว่านี้ <laughs> นะ ตอนนี้ดีขึ้นละ ความเครียดน้อยลงนะเริ่มตั้งหลักได้เริ่มนิ่งมากขึ้นแต่ถ้าจะถามว่าเอาแล้วความรู้สึกที่มีต่อเขาล่ะคุณก็ยังรักอยู่นะคะยังรักยังรู้สึกดีอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละนะเพียงแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้กระตือรือร้นมากเท่าไหร่แล้วนะคะ เอ่อไม่ได้กระตือรือร้นในทิศทางที่จะ เอ่อพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เหมือนกับว่าเออโอเคละมันจะเป็นยังไงก็ก็แล้วแต่นะคะ คุณเองคุณก็แล้วแต่ว่าเขาจะตัดสินใจจะทำยังไงก็นะคุณไม่ไปกดดันไม่ไป เอ่อพยายามจะถามไถ่นู่นนี่นั่นก็อยู่กับตัวเองนะคะ สบายใจไหมมันก็ไม่ได้สบายใจนะ แต่เพียงแต่ว่าเราเองเราก็เอ่อปล่อยวางได้มากขึ้นนะคะ โอเค สถานการณ์ค่อนข้างที่จะ เอ่อไปเรียบๆเรื่อยๆนะคะ จริงๆมันเหมือนมันไม่ขยับแต่แต่แต่รู้สึกว่ามันก็ขยับไปหน่อยนะ เพียงแต่ว่าเอ่อ ไม่ได้มองถึงแบบว่าเออการเลิกลาประมาณเนี้ย ความเสี่ยงที่จะเลิกมันอยู่ที่ว่าคุณสองคนน่ะจะประเมินออกมาในจุดไหนนะคะ จะประเมินออกมาได้มากน้อยแค่ไหนว่าเออโอเคละเอ่อไปต่อกับหยุดอะไรประมาณเนี้ยอะไรจะเอ่อคุ้มค่าหรือน่าเสี่ยงมากกว่ากันนะคะ มันมีเด็กถือเหรียญขึ้นมา นั่นหมายความว่าบางทีเรื่องความมั่นคงในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่มีความสุข ความสัมพันธ์ที่จะพากันไปต่อในทางที่ดีอ่ะก็ยังสำคัญอยู่ โดยที่ว่าไม่ได้เอาเรื่องของความรู้สึกของคนสองคนเข้ามาเกี่ยวข้องมากจนเกินไปนะคะ ทีนี้ในส่วนของแฟนคุณนะคะ ต้องบอกว่าในส่วนของเขานะได้แปดไม้นะคะหนึ่งดาบแล้วก็มีเจ็ดดาบ บ่งบอกถึงสภาวะที่แบบว่าลังเลใจสุดๆเลย เขาเองเขายังไม่มั่นใจว่าตัวเองจะเลือกในทิศทางไหนนะคะ ถ้าสมมติว่าเอาโอเคจะตัดคุณออกไปนะเขาถ้าเขาไม่อยากผูกมัด แล้วคุณคิดว่าเอาโอเค ถ้าไม่ผูกมัดนะเอ่อไม่ไปกันต่อ ฉันก็ถอยนะ นะคะ ฉันถอยเพราะว่าถ้าจะให้แบบว่าคบกันเล่นๆคุยกันเล่นๆอยู่ในความชัดอยู่ในความแบบว่าไม่ชัดเจนไปนานๆฉันก็ไม่ไหวนะฉันก็ต้องไปต่อของฉัน ซึ่งเขาเองเขายังไม่กล้าที่จะให้เป็นแบบนั้น นั่นหมายความว่าเอ่อเขายังไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปนะคะ ยังอยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้ แต่ว่าเขารู้ว่าถ้าเขาจะให้ความสัมพันธ์ไปต่อได้ เขาก็ต้องหาความชัดเจนให้คุณ เขาต้องมีความชัดเจนให้คุณ ซึ่งเขายังไม่มีนะคะ มีความลังเลใจแบบสูงมาก โอ้ย Temperance นะคะ <laughs> ตั้งใจว่า เอ๊ะ เจ็ดดาบนี้มันคืออะไรกันนะนะ เปิดไพ่ออกมาได้ Temperance นะคะ ความหมายเดียวกันเลยนะ ความลังเลใจ ความไม่แน่ใจนะ ยังไม่นิ่งนะคะ คือต้องบอกว่า เอ่อ เขาทั้งไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ ว่า เอ๊ะ มันเป็นสิ่งที่เขาชอบ มันเป็นสิ่งที่เขาต้องการหรือยัง เขาพอใจที่สุดหรือยังนะคะ ต้องบอกว่า Temperance บ่งบอกถึงคนที่ ที่เหมือนกับว่า เอา เอาจริงๆก็คือเขาอาจจะยังไม่มั่นใจว่าเราคือคนที่ใช่สำหรับเขา เราคือคนที่เหมาะสมที่สุดกับเขา ไอ้คำว่าเหมาะสมที่สุดไม่ได้หมายถึงแค่ว่า คือเราอาจจะเป็นคนที่หน้าที่การงานดีนะ หน้าตาดีทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์แบบก็ได้ แต่ว่าในความรู้สึกของเขา เขาอาจจะคิดว่าเรายังไม่เหมาะสมกับเขาก็ได้ เพราะเขาไม่ได้มองเรื่องนี้ เขาจะมองในเรื่องนิสัยใจคอ หรือเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ไอ้ความเข้ากันได้หรืออะไรก็ตามแต่ หรือง่ายๆอาจจะไม่ตรงสเปค หรืออะไรประมาณนี้นะคะ มันทำให้คนคนนี้ลังเลใจ ซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเขาคุยกับคุณคนเดียวหรือเปล่า หรือว่าคุยกับคนอื่นด้วยนะคะ คือบางทีด้วยหน้าไพ่มันก็นะ พอเป็นการเปิดไพ่โดยรวมมันก็มองได้หลายแง่มุมนะคะ ก็พยายามที่จะอ่านให้ฟังหลายๆแง่มุมนะคะ ให้ชาวธาตุน้ำนำไปนำไปประกอบการตัดสินใจ นะ ก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าต้อง ต้อง ต้องบอกว่าชัดเจนสุดๆเลยว่าคนคนนี้นะคะยังลังเลใจแล้วก็ไม่ได้สบายใจนะคะ แต่เหมือนกับว่าเขายังไม่ได้รีบร้อนมากว่าเออจะต้องตัดสินใจจะต้องนู่นนี่นั่นจะต้องให้ความชัดเจนจากคุณ มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขารู้ว่าคุณเข้มแข็ง เขารู้ว่าคุณดูแลตัวเองได้ เขารู้ว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ เรื่องแค่นี้คุณรับได้อยู่แล้วนะ จริงๆเขาก็คิดถูกแหละ คุณเป็น <laughs> คุณดูแลตัวเองได้ คุณเป็นคนเก่งนะ เขาก็คิดถูกเนาะนะ ชาวธาตุน้ำมั่นอกมั่นใจในตัวเอง คือตอนนี้คุณต้องบอกว่า ถ้าสมมติว่าไม่มีคุณคนคนนี้นะ คนอาจจะรอขายขนมจีบให้คุณอยู่เยอะแยะก็ได้ หรือเผลอๆมีคนมาขายขนมจีบแล้วด้วยซ้ำ ช่วงที่คุณแบบว่าอยู่ในช่วงความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อาจจะใช้เวลาด้วยกันไม่เยอะ ไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่นะ คนอื่นเขาอาจจะมองว่าคุณโสดก็ได้นะ อาจจะมาขายขนมจีบแล้วนะ มีคนแสดงความสนใจเพียงแต่ว่าคุณต้องการให้ให้ระหว่างคุณกับเขามันชัดเจน ให้ให้รู้ว่าเออจะจบหรือจะไปอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะได้ตัดสินใจ เอ่อ ชีวิตตัวเองอะนะคะ ทีนี้มาดูว่าปักแรกมิถุนายนนะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ชัดเจนมากขึ้นไหมนะคะ ได้ไพ่ห้าถ้วยค่ะนะคะ ยังอยู่ในช่วงที่หลายสิ่งหลายอย่างไม่ได้ดั่งใจนะ แม่หมอให้ความสำคัญกับใบแรกมากที่สุดนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างไม่ได้ดั่งใจ เอ่อ ยังคงนิ่ง ยังคงมีระยะห่างระหว่างคุณสองคนแบบว่าเหมือนเดิมนะคะ ยังห่างกันเหมือนเดิมโดยที่ เอ่อ พออกพอใจไหม ไม่ มีความสุขไหม ก็ไม่ได้มีความสุขนะคะ แต่ยังไม่ได้คิดถึงการที่ว่าจะต้องมาคุยกันเรื่องการเลิกลาค่ะ <laughs> มันยังมีสองเหรียญนะคะ ไอ้ปัญหาที่อยู่ภายในใจระหว่างคุณกับเขา ความไม่ชัดเจนยังอยู่นะคะ เอ่อ ไม่รู้แหละว่าจะออกหัวออกก้อย ต้องบอกว่าอย่างสองเหรียญเทมเพลนพวกเจ็ดดาบพวกเนี้ยมันบ่งบอกถึงความลังเลใจ บ่งบอกถึงความไม่แน่ใจ บ่งบอกถึงการที่ไม่ยอมตัดสินใจ เป็นช่วงที่ยังตรงต้องรอการตัดสินใจของทั้งคุณและก็เขาด้วยนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่ต่างฝ่ายต่างแบบว่าไม่ ไม่ได้มีข้อตัดสินใจที่ชัดเจน แต่ก็พยายามประคองความสัมพันธ์ไว้นะคะ แต่ยังคงใช้ ใช้ชีวิตแบบมีความสัมพันธ์ที่เหมือน เหมือนกึ่งเพื่อนกึ่งแฟนนะคะ จะเลิกก็ไม่เลิก แต่ว่าก็ไม่ได้ใส่ใจกันมากเท่าไหร่ อาจจะไม่ได้ใช้เวลาร่วมกัน ไม่ได้ผูกมัดมัดกันนะคะ ใครจะคุยกับใครก็ได้ สมมติว่ามีคนมาคุยกับคุณ คุณก็คุย คุณก็เปิดใจ คุณไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง เขาเองก็เช่นเดียวกัน แต่ถ้าสมมุติว่า อ้าว แล้วเลิกกันยัง ยังก็ยังไม่ได้พูดกันให้ชัดเจนว่าจะเลิกหรือยังไงเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ก้ำกึ่งอยู่แบบเนี้ยอะค่ะ มี The Tower นะคะ มีเจ็ดเหรียญ เอ่อ ในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ต้องบอกว่าจริงๆมันก็ก้ำกึ่ง ก้ำกึ่งว่าจะเลิกนั่นแหละนะ เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นช่วงของการทำใจ มันเป็นช่วงของรอยต่อนะคะ อาจจะทั้งสองฝ่ายอาจจะยังไม่พร้อม หรือยังเสียดายความสัมพันธ์อยู่นะคะ ยังไม่อยากที่จะยอมรับ เอ่อ ยอมรับนะคะ ว่า เออ มันคงไปต่อไม่ไหวอะไรประมาณเนี้ย ดูดูกันอยู่นะคะ มันยังมีเจ็ดเหรียญอยู่ตอนเนี้ยอยู่ในช่วงของการพิจารณา นะ อาจจะทั้งคุณทั้งเขานะคะ เพราะมัน มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ อาจจะต่างฝ่ายต่างกำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ จะเอายังไงกันดี จะรอต่อไปจนถึงเมื่อไหร่นะคะ แต่ต้องบอกว่าด้วยหน้าไพ่ไม่ได้รีบร้อนนะคะ มันอาจจะมีความไม่สบายใจ มีความเครียด มีความรู้สึกว่าไม่มีความสุขบ้าง แต่มันเหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างก็พยายามที่จะก้าวต่อไป พยายามที่จะข้ามผ่านไอ้สถานการณ์แบบนี้ไปนะคะ ยังไม่ได้มีการตัดสินใจใดๆนะ ไม่กล้า <laughs> ทั้งสี่ถ้วยทั้งเดอะมูนไม่มีความสุขแต่ก็ไม่ได้กล้านะ แต่ว่าก็ไม่ได้เหมือนเดิม นะ มันตัดกันไม่ขาด คือ คือมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้เลิกรักกัน นะคะ เราไม่ได้เลิกรักกัน แต่ว่าไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้น ไม่มีใครสามารถที่จะให้ความชัดเจนกันได้ อย่างสมมุติว่าไอ้ความไม่ชัดเจนของคุณนะ สองคนนะ เกิดจากที่ว่าแฟนคุณอาจจะมีคนคุยคนอื่นด้วยเนี่ย นั่นหมายความว่า เอ่อ เขาเองเขาก็ยังไม่ได้เลือก ไม่ยังไม่ได้ตัดสินใจ คุณเองคุณก็ไม่ได้ตัด ยังไม่ได้ตัดคนคนนี้ออกจากชีวิต เพียงแต่ว่าคุณไม่ได้พยายามที่จะไปผลักดันให้มันไปต่อได้ ไม่ได้ไปพยายามที่จะไปกดดันเขา เรา เราก็ใช้ชีวิตของเราไปเรื่อยๆอะค่ะ นะคะเพียงแต่ว่าก็ ก็รออยู่นะ รออยู่อยากได้ความชัดเจน อยากได้การตัดสินใจ เธอจะเรียกฉัน หรือเธอจะเลือกคนอื่นอะไรก็ว่ามานะ ให้มันแบบว่าหายคาใจประมาณเนี้ย ต้องบอกว่า เอ่อ ชาวธาตุน้ำต้องอดทนต่อไปอีกสักนิดนึง <laughs> นะคะ ช่วงปักแรกมิถุนายนมันยังไม่ชัดเจนนะคะนะ คำแนะนำนะคะ ไม่ต้องใจร้อนนะคะ อัศวินดาบ ใจร่มๆปล่อยไปแบบนี้เรื่อยๆแหละนะ บางทีถ้าเราใจร้อนไปมันก็มีแต่จะแตกหักนะคะ หรือบางทีทำให้เราหงุดหงิดรำคาญใจ เพราะว่า เอ่อ ใครบางคนเขา เขาก็ยังเอื่อยๆ อืดๆไปแบบนี้ ก็ปล่อยให้เขาอืดไปแบบนี้แหละ เราก็ใช้ชีวิตของเขาไปเรื่อยนะ ของเราไปเรื่อยนะคะ มันมี The Fool ด้วย ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะคะ ใครมาคุยเราก็คุยนะ ไม่ต้องไปสนใจมาก แล้วก็ไม่ต้องไปวิ่ง ไม่ ไม่ต้องไปวิ่งวุ่นตามเขา ไม่ต้องไปพยายามที่จะนู่นนี่นั่นนะคะ แต่สิ่งที่จะต้องทำคือการต้องต่อสู้กับหัวใจตัวเองนะคะ บางทีความวุ่นวายใจ ความรู้สึกหงุดหงิดโมโห ความรู้สึกว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ ทำไมไม่เป็นแบบนั้นประมาณเนี้ย เราต้องควบคุมตรงนี้ด้วย จริงๆปล่อยผ่านได้ก็ปล่อย หรือบางทีถ้าเรา ถ้าคุณรู้สึกเหมือนกับว่า เออ มันไม่ใช่จริงๆนะ ถ้า ถ้ามันจะต้องตัดจริงๆก็คงจะต้องตัดนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ต้องแบบว่าตั้งใจตัดขนาดนั้นก็ได้ แค่ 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 แค่ปล่อยมันไปอะค่ะ นะมันมี The Fool แค่ปล่อยไปเรื่อยๆแล้วแต่ชะตากรรมแล้วแต่ปล่อยไปตามยถากรรมนะอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดนะคะขอให้มั่นอกมั่นใจในตัวเองไว้แล้วก็ไม่ต้องไปหงุดหงิดกับไอ้เรื่องราวพวกอย่างเงี้ยนะคะใช้ชีวิตไปให้มีความสุขมากที่สุดนะคะแล้วก็เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตเราด้วยนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำก็เป็นกำลังใจให้นะคะอาจจะไม่ได้มีความสุขมากมายนักแต่ว่าความทุกข์มันก็จะเบาบางลงเรื่อยๆอะค่ะนะเป็นกำลังใจให้นะคะปากหลังมิถุนายนค่อยกลับมาพบกันใหม่วันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ